สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ชาวยูทูบ เพื่อนๆ เกษตรกรคนเลี้ยงวัวนะคะ คนอีสานใต้คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ <laughs> มีคลิปอยากถามแน่แหละเนาะเพื่อนๆ ค่ะ <laughs> ก็คนอีสานใต้อะซื้องัวมาใหม่เนาะค่ะ ซื้องัวมาใหม่กับตัวนี้แหละ คนขายเพิ่นบอกว่าอัน F2 พี่น้อง F2 ก็เลยอันอยากได้เนาะ อยากได้งัวพัฒนานะ ลูกเพิ่นออกมาคันเป็นตัวแม่ก็ F3 เข้าข้างเจ้าของเนาะ เข้าข้างเจ้าของไว้ก่อน คันลูกของลูกออกมาก็สิเลือดร้อยซะมันตั๊ว แม่นบ่พี่น้อง คนอีสานใต้ก็บ่เคยได้มีงัวเลือดร้อยนำเพิ่นเนาะ บ่เคยมีงัวเลือดสูงนำเพิ่น ก็อยากมีแหน่ <laughs> เล็มหญ้าดีเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้องค่ะ อยากสิถามเพื่อนๆ เนาะ คนอีสานใต้ซื้อมาได้บ่ทันพอเดือนเด้อพี่น้อง เขาบอกว่าท้อง แต่ใบเบยก็บ่มีเด้อพี่น้อง ใบก็บ่ได้ดอก ได้อยู่ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่ตรงนะ เพิ่นจักเพิ่นให้ใบอีหยังมาเนาะ เฮาก็คือว่าล่ะเนาะ เพื่อนๆ คนอีสานใต้งัวที่ซื้อมาบอกตรงๆ เด้อพี่น้อง ซื้อนำออนไลน์เบิดเลยเด้ ซื้อนำยูทูบนี่ล่ะพี่น้องค่ะ คนอีสานใต้ซื้อมาสี่โตห้าโต ซื้อนำยูทูบเบิดเลย <laughs> แต่ก็ถือว่าถืกใจอยู่ บ่ผิดหวังจักโตเด้พี่น้อง สิมีแน่กะคือว่านี่แหละ เพิ่นบอกว่าท้อง แต่คนอีสานใต้บ่รู้ว่าท้องจักเดือน พี่น้องซอยมองเบิ่ง พี่น้องซอยเบิ่งเบิ่งว่าอันงัวตัวนี้ท้องจักเดือน คิดว่าท้องจักเดือน คิดว่าท้องบ่ แต่ว่านมเพิ่นบ่ค่อยตรงเด้อพี่น้อง นั่น เห็นบ่ นมมันก็บ่ค่อยตรง เหี่ยวๆ คนอีสานใต้ก็เบิ่งบ่เป็น ก็เลยอยากฮู้ อยากถาม สอบถามเพื่อนๆ ผู้มีประสบการณ์ ผู้เชี่ยวชาญ ผู้อันเลี้ยงงัวเก่งๆ เนาะ ว่างัวตัวนี้คิดว่าท้องจักเดือนพี่น้อง แล้วเขาบอกว่าเป็นลูก CY ข้อยก็มักมักงัวอัน CY096 แต่แม่นข้อยมัก <laughs> ทั้ง CY ทั้ง F2 ถืกใจหลายบัดทีนี้ สั่งเลยว่ะ สั่งมาอันพร้อมกันกับอันสองแม่ลูกนั่นแหละพี่น้อง สั่งมาพร้อมกัน ได้บ่ทันได้ฮอดเดือนดอก เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะส่งอันใบใหม่มาให้ ข้อยก็บ่ทันเห็นอยู่ ข้อยก็บ่ได้หวังหยังดอก แต่ว่าข้อยอยากรู้เนาะ คันเพิ่นท้องเพิ่นจะออกมื้อใด กำหนดคลอดเพิ่นจั่งซี้นะ บ่ได้อิหยังดอก ก็บ่ซีเรียสดอก เพราะว่างัวก็งามถืกใจอยู่ดอก เอาพี่น้องว่างามบ่ F2 CY096 สายตาพี่น้องว่างามบ่ เอา <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายดากให้เบิ่ง <laughs> อ่ะ นี่ดากเพิ่น <laughs> นี่ดากเพิ่น พี่น้องว่าท้องบ่ บ่แม่นเลี้ยงไปเลี้ยงไปฮอด 9 เดือนแล้ว งัวบ่ได้ออกลูกเด้เนาะพี่น้อง <laughs> นี่เบิ่งดากเพิ่น นี่ข้าง นี่อีกข้างหนึ่งเพิ่นเนาะ <laughs> สำหรับคนอีสานใต้ก็ว่าถูกใจอยู่ แต่สายตาพี่น้องเพื่อนๆที่ว่าเลี้ยงงัวเป็น คือว่ามืออาชีพเนาะ มืออาชีพสายตาเขาก็คงจะดีกว่าเฮาน่ะ พี่น้องว่างัวตัวนี้เป็นจั่งใด งามบ่ แล้วก็คิดว่าท้องบ่ ท้องจักเดือน คิดว่าคนอีสานใต้ก็บ่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัว เพราะว่าเพิ่งแต่เลี้ยงมือใหม่ เลี้ยงได้ปีหนึ่งเนาะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> ก็เลยอยากจะสอบถาม <laughs> อยากจะสอบถาม สิได้คำตอบแหน่บ่น้อ <laughs> ผู้ใดเบิ่งออกเบิ่งฮู้ก็ตอบ ขอให้ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กันฟังแหน่เด้อค่ะ เพิ่นก็กินหญ้าดีดีเด้อพี่น้อง เล็มดีดี แห้งแล้งก็เล็มดี ก็จั่งว่าถืกใจนี่ล่ะ ผู้ใดว่าบ่ดี ผู้ใดว่าบ่งามก็งามถืกใจเจ้าของนี่ล่ะ ปลอบใจเจ้าของไว้ก่อนแม่นบ่ เพิ่นเลี้ยงง่ายกินหญ้าดีก็สิเอาดีส่ำใดอีกแล้วเนาะ สั่งงัวออนไลน์แม่นบ่พี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีละแม่นบ่ สั่งมาอันบ่แม่นได้ตัวน้อยๆส่ำหมามา <laughs> งัวอันเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้พอเดือนอยู่นะ ถ้าเบิ่งคันเขาอันคลอดลูกมา เขาบอกว่าท้องประมาณ 5 เดือนเขาว่าเนาะ เขาก็มีคลิปตรวจอัลตราซาวด์ให้พร้อมเด้พี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้ว่าอัลตราซาวด์ตัวใดแม่นบ่ล่ะ เฮาก็เผื่อใจไว้แน่เนาะ คันเพิ่นออกลูกมาอีหลีก็ โอ้ ก็นับว่าถือว่าโชคดีของคนอีสานใต้อยู่เนาะ ยิ่งถ้าเป็นตัวแม่แฮ่งแต่สิโชคดีเนาะ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะ